สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองทาโร่หมอปองนะฮะ คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของ ลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ สถิตอยู่ในราศี กรกฎ คือกรกฎนะครับผมคลิปนี้เป็นของกรกฎ <laughs> โอเค ราศีกรกฎนะฮะ งงเลย ใช่สงสัยจะอ่านชื่อคุณสาวพฤษภนะฮะสำหรับในคลิปเนี่ยมันมีไลฟ์นะฮะควบคู่กันไปกับตัวคลิปวิดีโอนี้ที่อัดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะงงได้นะฮะว่าผมพูดถึงราศีอะไรนะฮะ <laughs> พออ่านชื่อเขาผมนึกว่าเป็นพฤษภเลย <laughs> โอเค อ่ะ Cancers นะฮะ Cancers วู Wheel of Fortune <laughs> พลังงาน <coughs> ราศีกรกฎนะครับผมไปดูตำแหน่งดาวของคุณนะฮะ ว่ามีในราศีกรกฎไหมนะครับผมถ้าคุณมี พลังงานนี้ เกี่ยวข้องกับคุณนะครับ โอเค <coughs> ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ MORPONG111 นะครับ <coughs> สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองกดเข้าร่วมนะฮะปุ่มใกล้ๆกับปุ่มติดตามนะครับหรือว่า subscribe นะฮะโอเค มา พลังงานลัคนาราศี กรกฎนะครับผมลัคนาราศีกรกฎดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีกรกฎนะฮะ คนที่จะเข้ามาหาคุณนะครับ พลังงานนี้ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะและเรื่องของ การงานการเงินของคุณนะฮะเราดึงพลังงานทั้งหมดเลยนะครับ คนที่จะเข้ามาหาคุณ <laughs> The Devil นะฮะโอเค King of Swords โอ้ ยาฮ่าฮ่าโอเค อ่ะ โอเค The Strength นะครับผม โอเคทำไมล่ะทำไมล่ะ Queen of Wands Nine of Cups The Justice และพลังงานโดยรวมนะฮะ The Moon นะครับผม Talking to the Moon The Moon นะฮะ <coughs> โอเค ลาลูนนะฮะลาลูนขอบคุณมากนะฮะลาลูน ขอบคุณแจ๋นะครับผมขอบคุณแจ๋นะ <coughs> โอเคพลังงาน overall นะครับผม The Moon คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาอาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกกังวลนะฮะหรือคุณกำลังกังวลสำหรับคนที่เข้ามาหาคุณนะผมไม่รู้สึกคือผมไม่รู้สึกว่าคุณกังวลเพราะว่าสถานการณ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือคุณกลัวว่าคุณจะไม่ได้รับโอกาสนั้น <laughs> นะครับผมพลังงาน The Moon เป็นลักษณะที่คุณ กำลังติดต่อกับ intuition กำลังติดต่อกับความรู้สึกความต้องการของตัวคุณนะฮะซึ่งปกติเวลา intuition มันออกมาเนี่ยมันจะออกมาในลักษณะของพลังงานที่ มันเป็นพลังงานที่ปนกับอารมณ์นะฮะเพราะว่า <coughs> มูนเนี่ยเป็นตัวเรื่องของความกังวลเรื่องของความกลัวผมรู้สึกว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์อะไรที่ รู้แหละว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ถูกต้องสิ่งไหนเป็นสิ่งที่คุณต้องการแต่ไม่สามารถตัดสินใจได้นะ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาจะทำอะไรให้คุณคนที่เข้ามาหาคุณเขาจะทำอะไรให้คุณนะครับผม เราก็จะเพิ่ม option ของวันถัดๆไปเรื่อยๆนะฮะ ของใครได้ดูแรกเนี่ยราศีแรกๆนี่ก็เราก็จะเป็น standard reading นะฮะ แล้วเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมในขณะที่ไลฟ์สุดท้ายนะครับผมก็จะมี full option <laughs> ผมก็ใช้ full spread นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะฮะสำหรับคนที่ reading สุดท้ายเนี่ยคุณจะได้ ข้อมูลไปมากที่สุดนะครับผม ทุกอย่างนะฮะมีดีมีเสียนะครับผม <coughs> โอเค The Moon ผมใช้ The Oracle Moonology นะครับผม Moonology นะฮะ Overall Message ของคุณจาก <coughs> The Oracle นะครับผม The Oracle adjustment are required you are good enough times to take action มีบางสิ่งบางอย่างคุณจะต้องปรับนะฮะเปลี่ยนนะครับผม นะ สิ่งที่แก้ไขอะไรบางอย่างต้อง จำเป็นที่ต้องทำ you are good enough นะฮะถ้าใครรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยไม่พร้อมฉันไม่ดีสำหรับสถานการณ์นี้เขาดีกว่าฉันเยอะหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะครับผมคุณ สิ่งที่คุณขาดคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่คุณขาดเนี่ยในสถานการณ์นี้คือความมั่นใจ The Moon นะฮะ Time to take action New Moon in Aries นะฮะ คุณเห็นไหม New Moon in Aries นะผมรู้สึกว่า time to take action แล้วนะฮะอย่ามัวกังวลนะฮะลงมือทำไปเลยนะครับผมมาเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูพลังงานของคนที่เขาเข้ามาหาคุณนะฮะ The Devil King of Swords Nine of Swords ผมรู้สึกว่า <coughs> คนที่เข้ามาหาคุณนะฮะ มีภาระหน้าที่เต็มเปี่ยมเลยนะครับผมรู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยยัง ไม่สามารถทำอะไรให้คุณสานความสัมพันธ์ของคุณได้นะฮะผมรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาเพื่อทำให้ สถานการณ์เนี่ยมันยุ่งยากมากขึ้นนะครับผม <laughs> The Devil the King of Swords ผมรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบตัดสินใจนะฮะสมมติใครแคร์หรือใครอยู่ในความสัมพันธ์นะบางส่วนของคุณอาจจะตัดสินใจอยู่ในความสัมพันธ์ของไปแล้วนะผมรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้เขาจะลากคุณไปซ้ายทีขวาทีนะผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจใส่ใจสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คนต้องการสักเท่าไหร่นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าไอการที่มีคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึก กังวลเป็นอันมาก นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แล้วฉันจะทำอย่างไรนะครับผม <laughs> ฉันควรจะทำอย่างไรนะฮะคนที่เข้ามาเนี่ยนะฮะสร้างทั้ง ข้อผูกมัดต่างๆนะครับผมและความกังวลให้นะฮะ อะไรจะเพียบพร้อมขนาดนี้นะฮะ <laughs> สำหรับลัคนาราศีกรกฎ <laughs> จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าคุณปฏิเสธคนคนนี้หรือว่าคุณปรับปรุงสถานการณ์คนคนนี้ได้นะแต่ ผมคิดว่าคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะว่าคุณพึ่งพาอะไรเขาอยู่นะฮะด้วยพลังงานของ The Devil เนี่ย The Devil มันเป็นลักษณะของ attachment bad habits นะครับผมเป็นเรื่องของการเป็น dependency เป็นการพึ่งพาอาศัยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า จะพูดก็พูดไม่ได้นะ <laughs> พี่จะพูดก็พูดไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้านายพี่นะอย่างนี้นะครับผมหรือว่าในความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะที่เขาเลี้ยงดูอะไรสักอย่างหนึ่งหรือคุณพึ่งพาอะไรสักอย่างหนึ่งจากเขานะครับผม ใบทะเบียนสมรสก็ส่งไปให้แล้วนู่นนี่นั่นก็ส่งไปให้แล้วเนี่ยยังจะเอาอะไรอีกนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ระยะไกลนะฮะ เพิ่งเข้ามาปรึกษา เมื่อ3วันที่แล้วนะครับผม <coughs> จากแฟนคลับจากเยอรมันนะเขาเหมือนกับเขาพยายามจะ ก้าวต่อเดินต่อแต่ว่านี่แหละเขาอยู่ในกรกฎเหมือนกันเนี่ย <coughs> ดาวอาทิตย์อยู่ในกรกฎดาวศุกร์อยู่ในกรกฎเนี่ยผมคือตอนนี้เขาเจอลักษณะที่เหมือนกับเขาอยากจะทำอะไรเขาอยากจะ ทะลุเงื่อนไขของเขานะเขาขอหย่าในกรณีนั้นนะเขายังทำไม่ได้เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่ง partner ของเขาไม่ตอบสนองกับคำร้องขอเลยแล้วเขารู้สึกกังวลว่าไอ้สิทธิ์ที่เขาจะมีสิทธิ์ที่เขาจะได้และวีซ่าที่เขาจะเหลืออยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ The Hangman The Hangman ใช่ไหม The Hangman The Emperor นะครับผม <clears throat> The Hangman The Emperor Page of Cups ผมรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยต้องเข้มแข็งนะครับผมในการตัดสินใจ The Emperor เป็นลักษณะที่คุณให้คุณเขาเรียกอะไรอ่ะ เข้มแข็งหรือ ชัดเจนใน action ของคุณนะฮะ มีความยืดหยุ่นนะฮะมีความเปลี่ยนแปลงน้อยลงนะฮะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับผมด้วยพลังงานของ The Emperor ผมรู้สึกว่า what you need to do is just do the a little bit sustainable stable and straightforward ผมรู้สึกว่าคุณต้องตัดสินใจคุณต้องมุ่งมั่นคุณต้องแบบ มี determination ตรงนั้นนะฮะถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาพูดอะไรโลเลใจอ่อนนะฮะมีหลายคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนกับพยายามจะตัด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 แต่ว่า เหมือน พอเขากลับมาง้อเขามาขอคืนดีเขามานู่นนี่นั่นปรากฏว่าคุณก็กลับไปเป็นจุดเดิมนะฮะซึ่งจริงๆแล้วจุดนี้คุณไม่ได้อยากจะเป็นคุณไม่อยากเดินสถานการณ์อย่างนั้นคุณไม่อยากเจอสถานการณ์นั้น อีกนะครับผม โอเคนี่นะคนที่เข้ามา <laughs> โอเค พลังงานในปัจจุบัน โอเค Ten of Cups the Strength นะฮะ Ten of Cups the Strength Three of Wands ผมรู้สึกว่า ในสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าคุณตัดสินใจเข้มแข็งขึ้นอย่างที่ไพ่ ตัว Clarify นะฮะ ตัว The Emperor นะคุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้เลยนะต่อให้มันดูยุ่งยากต่อให้มันดูแบบเหมือนเขา จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าปัญหา มันอยู่ที่ตัวเขาแต่ว่าการตัดสินใจมันอยู่ที่ตัวคุณคุณไม่ตัดสินใจเมื่อคุณไม่ตัดสินใจเนี่ยคุณก็รับผลลัพธ์ตรงนั้นไปเต็มๆคุณรับผลที่ไม่ดีไปเต็มๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นนะครับ ด้วยพลังงานของ Ten of Cups เนี่ยผมรู้สึกว่าโอกาสดีๆรอคุณอยู่นะฮะ นานไหมหมอในปัจจุบันเลยนะฮะคือจริงๆแล้วโอกาสมันมาชนกันอะแต่ว่ามันเหมือนกับคุณ ไม่ได้เปิดรับโอกาสตรงนี้เพราะว่าคุณยังคาอยู่ในความสัมพันธ์คุณยังกลัวคุณยังไม่กล้าเดินคุณยัง ผมรู้สึกว่า <laughs> ผมเนี่ยคุณจะโยนพลังงานนี้ทิ้งเหรอ คงไม่นะผมคิดว่านะคุณคงโอเคคุณคงเข้าใจนะฮะคุณคงรู้ดีว่าคุณจะโยนทิ้งโอกาสแบบนี้อ่ะ <coughs> Ten of Cups to the Strength ผมรู้สึกว่าการตัดสินใจนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณนะ เป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่จำเป็นผมรู้สึกว่าจุดนี้มันคุณถูกทดสอบในเรื่องของ mentality หรือเรื่องของสภาวะจิตใจที่จะกล้าก้าวเดินหรือเปล่าแล้วก็ผมรู้สึกว่านอกจาก mentality แล้วก็เป็น physically ด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์เรื่องของการงานเจ้านายไม่ฟังคุณเลยเจ้านายให้ assign งานมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วคุณแบบเฮ้ยตอนนี้ทำไม่ไหวทำไม่ทันแต่เขาไม่ฟังเราเลยนะฮะด้วยพลังงานเนี่ยตัว Nine of Swords นะฮะเขาไม่ฟังเราเลยพูดยังไงเขาไม่สนใจอะไรแบบนี้นะผมรู้สึกว่าเมื่อคุณพูดชัดขึ้นและมีความมุ่งมั่นจริงๆเขาจะยอมคุณนะฮะด้วยพลังงานของ The Strength นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณบอก เดี๋ยวกลับไปดูหรือว่า คือคุณต้องพูดลักษณะแบบนี้พี่คะ หนูไม่ไหวแล้วถ้าทำอย่างนี้เนี่ยหนูจะหลุดโฟกัส1 2 3นะฮะพี่หนูทำงานทั้งหมดได้แต่พี่ต้องกำหนดว่าอันไหนอันดับ1อันไหนอันดับ2อันไหนอันดับ3ถ้าพี่ไม่กำหนดหนูจะกำหนดให้แล้วนะ อะไรแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเครียดมันคือเขาเรียกว่ามัน overload นะครับเป็นสิ่งที่เหมือนกับมันเยอะจนเกินไป ในสถานการณ์นะครับผมสำหรับเรื่องของการงานนะ สำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่าเมื่อคุณไม่พูดเมื่อคุณไม่ speak up เมื่อคุณไม่ทำอะไรเนี่ยเขาก็ลากคุณไปลากคุณมาลากคุณไปลากคุณมานะครับผม โอเค พลังงานในอนาคตอันใกล้นะครับผม Queen of Wands Knight of Cups The Justice ว้าวโอเค ในอนาคตอันใกล้เนี่ย ผมรู้สึกว่า คุณจะได้ควบคุมสถานการณ์นั้นน่ะQueen of Wands จริงๆ Queen of Wands เนี่ยเป็นลักษณะที่ คุณมั่นใจในตัวตนของคุณ คุณรู้สึกว่าการกระทำของคุณเนี่ยเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วนะครับผมเนี่ยเหมือนกับ Queen of Wands เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเปิดเผยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเอง Knight of Cups ฝ่ายนั้นจะสลับบทบาทนะฮะแทนที่เขาคือเหมือนกับเมื่อก่อนคุณเป็นคนตามคุณยังไงก็ได้นะผมรู้สึกว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเมื่อคุณลุกขึ้นสู้ <laughs> เมื่อคุณ ยืนหยัดในความต้องการของคุณนะฮะ คุณจะได้การสนับสนุนแล้วก็การ control นะฮะจากตรงนั้น Queen of Wands to Knight of Cups แล้วก็ The Justice ผมรู้สึกว่าเป็นการทวงคืน ความยุติธรรม เป็นการทวงคืนสิ่งที่คุณควรจะได้รับตั้งแต่ต้นแล้วนะครับผมในสถานการณ์นี้ The Justice ซึ่งผมคิดว่าคุณทำหล่นหายหรือคุณไม่กล้าเอาออกมานะครับ แต่ผมบอกแล้วว่า ด้วยพลังงาน Moonologies นะฮะ time to take action นะครับ What are you waiting for นะครับผม New Moon in Aries นะฮะ พุ่งเลย พุ่งชนเป็นอะไรนะ Aries เนี่ยเป็นแพะอะแพะภูเขา โอเค นั่นแหละนะครับ แล้วก็คุณ you are good enough นะฮะ ถ้าคุณมีโอกาสเข้ามา คุณอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้นะฮะคุณอย่าคิดว่า เฮ้ย มันยากจนเกินไป เฮ้ย อันเนี้ยไม่เหมาะกับคุณอะไรเงี้ย ผมคิดว่าจริงๆแล้วคุณสามารถทำได้ และคุณสามารถทำได้ดีกว่าที่เขาต้องการ หรือว่าแม้กระทั่งตัวคุณคาดถึงนะครับ คือตัวคุณคาดคิดอ่ะคุณทำได้ดีมากกว่านั้นนะครับผม อ่ะ กรกฎนะฮะ speak up นะครับผม <laughs> เป็นจุดที่คุณต้อง speak up นะฮะ โอเค และนั่นคือพลังงานของราศีกรกฎนะครับผม <coughs> ลัคนาราศีกรกฎ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีกรกฎนะฮะ คนที่เข้ามาจะเป็นอย่างไรนะฮะ การตัดสินใจ ขึ้นอยู่กับตัวคุณ แล้วคุณจะผ่านมันไปนะครับ <coughs> โอเค พลังงานของ ราศีกรกฎนะฮะ